อ่ะกราบสวัสดีพี่พิงน้องชาว vaper ทุกคนวันนี้พบช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด กันอีกแล้ว มาแล้วฮะสำหรับอะตอม VITAL RDA งานแท้ครับยูฮู หลังจาก เดินหน้าตามตั้ง ตามหาตั้งตารอมานานผมได้มาครองสักที ก็ขอโทษนัดด้วยนะ ที่พี่แบบหลอกลวงอะไรเงี้ย อยากให้เซอร์ไพรส์มากกว่า <laughs> อ้าว มาอันนี้งานแท้นะ ทีแรกผมยังไม่เชื่อเลย ถูกไหม ซึ่งอะตอมสมัยใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีกล่องมีเช็ค code number กันหมดแล้ว แต่เมื่อสมัยก่อนอ่ะ คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ย ตัวเนี้ย เป็นตัว limited นะ ตอนนั้นขายอยู่ในระดับประมาณ สามพัน บาทเลยนะ ตัวเนี้ย VITAL ก็คือแบรนด์เดียวกับที่เขาผลิตอโพฮะ แต่ออกเป็นตัว VITAL มาเป็นตัวแบบ อ่า limited อ่ะ เหมือนออกมาเพื่อสะสมอะไรประมาณนี้ราคาค่อนข้างแรงฮะ แล้ว เดี๋ยวจะมี unboxing กันไปเลย อ้าว มีอะไรไปดูครับ เอาไป
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ้าว มาแล้วนี่ อ่าตรงกล่องเนี่ย มันจะเหมือนงานโคลนหน่อยนะ คือแม่งเหมือนงานโคลนเลยดีกว่า แต่ว่าตัวบาร์โค้ดตัวเนี่ย มันชัดเจนตั้งแต่บาร์โค้ดแล้วเว้ย มันไม่ใช่แบบเป็นพลาสติกสกรีนกากๆนะ มันเป็นสกรีนแบบเห็นไหม เห็นไหมว่ามันจะแบบ มันเหมือนลายแบบ ลายหินไอลายกระดาษทรายแล้วแบบโอ้โหงานเนี้ยบมากผมบอกเลย ส่วนเลขนี้ก็จะเป็นเลข serial number นะฮะ จะแบบอย่างนี้มาเลย ดูง่ายฮะ ของแท้ของโคลน แล้วก็จะมีถุง นี้ นี่เป็นถุงสกรีนแบบอย่างดีอ่ะ จะเขียนว่า Immortal Mod Moss มี Z ด้วยว่ะ อ่า VITAL เดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกไว้นี่ก่อน นี่มาดู อ่ะ accessory เขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล่องก่อน accessory ก็จะมีนี่ฮะ โอ้โห มีแค่นี้จริงๆ <laughs> โอ้ยแต่แต่พี่เขารักษาดีฮะ โอ้โห คุณเอ้ย ราคาแม่งเกือบสองเท่าอ่ะ ผมบอกเลย จะมีน็อตสาวมาให้ โอ้โห น็อตแบบหนางานแท้ครับ คือดีมากๆอ่ะแทบจะเป็นเหมือนหมุดพินเงินอะไรเงี้ยอ่ะเห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นคู่ bottom feed พิน บี เอฟ กล่องบีบนั่นเองมันก็จะมี O-ring ยางสีดำมาให้อยู่ประมาณ สองสาม เส้น สีขาวนี่เป็น O-ring ตรงเอ่อที่เสียบตัว diff อะฮะ ส่วนนี่ คืออ๋อเสาแถมมาให้ตัวหนึ่งแม่งมีแค่เนี้ยเนี่ยของแท้นะ <laughs> เอาว่ากันไปเมื่อก่อนเนาะมาดูกันในถุง มาแล้วโอ้โห หล่อจ้าดเลยหล่อจ้าด เห็นอยู่นะ นี่นะ นี่คือลายดาวอ่ะเป็นตัวนี้แล้วก็จะเขียนว่า VITAL โหคือผมพูดจริงนะใครที่ เล่นงานแท้อยู่แล้วเนี่ยพวกเราจะรู้กันดีใช่ไหมอ่ะแล้ววันนี้ผมก็มีเปรียบเทียบมาด้วยมันคือแบรนด์เดียวกันนะจริงๆแล้วแต่ตัวนี้เป็นงานโคลน คือโอเคอะตอมโคลนสมัยนี้มันสลักมาเหมือนก็จริงแต่ feel การสูบอะคือคนละโลกเลยนะผมบอกก่อน นะเรามาว่ากันที่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะสูบให้ดูทั้งคู่แหละ อืมตัวนี้นี่คืองานแท้นะฮะ โอ้โหจะเป็นวัสดุแบบ อ่านี่ serial number ต้อง โตกว่ากล่อง แล้วก็จะสลักด้วยเลเซอร์อย่างดีฮะ ไม่มีคำว่าตกแล้วไม่ ตกแล้วบุบไม่มีฮะ ก็จะเป็น บี หนึ่งศูนย์ อ่า ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด ก็จะเขียนว่าอ่า Immortal Moss อืมงานแท้เนียบมากๆเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู เดี๋ยวนะหากล้องก่อน อ่ะเจอแล้ว อืม อ่ะ เรามาดูที่ตัวเด็กขออนุญาตนะฮะพอดีโมลวดไปแล้ว อ่าเราจะดูที่เห็นที่ตัวเด็กนะจะเป็นเสาแบบอย่างกระตึกอะแน่นเปรี้ยผมบอกเลย ความลั่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะจะเอาไปเทียบกับงานโคนระดับ สี่ห้าร้อยมันก็ ก็ยังไม่มันก็คืองานโคนนะฮะ อ่าตัวเสาเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะ คือการคักเคี่ยวล็อกอ่ะจะไม่มีคำว่ากุกกักกุกกักเลยเว้ยคือพอเราเสียบไปใช่ไหมก็คือมันแน่นอยู่เลยอ่ะ นี่ภายในจะเป็นทรงโดม curve ขึ้นมานะฮะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีปรับรูลมได้ทั้งหมดสามแบบ ก็คือเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วพวกอโพหรือ VITAL เนี่ยที่มัน มันจะหลีรูลมได้อ่าจะหลีมาได้ ปั๊บ หมุนอีกด้านหนึ่งอย่างไรอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอ้สวยสวย อ่าแล้วก็จะสามารถเล่นคอยเดี่ยวได้ด้วย เดี๋ยวนะ อ่ะพอเล่นคอยเดี่ยวก็จะอยู่ประมาณนี้ด้านนี้ก็จะปิดเอาชิบหาย ผิดผิดโทษโทษอ่ะอันนี้อ่าเห็นไหม คอยเดี่ยวก็จะเลือกเอาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งส่วนลายคุณดูดิ งานแบบเนี้ยบมากเลยเดี๋ยวผมหาอะไรชี้แป๊บนึง ลายเนี่ยจะเป็นยิงเลเซอร์แบบ แจ๋วมาเลยนะ เนี่ยจะเป็นงานยิงเลเซอร์นะ ซึ่งงานงานโคนเอาอะโหสวยมากเลยงานโคนบางตัวเขายิงเลเซอร์แต่ว่าจะไม่เนี้ยบเท่านี้ เห็นไหม ทุกอย่างมันแบบอ่ะเดี๋ยวผมถอด top cap มาให้ดู อืม top cap จะเป็นแบบนี้อ่าจะเป็นแบบปรับโอ้โทษจะปรับรูลมแบบเป็นหยดน้ำไปไหนวะเนี่ย อ่าจะค่อยๆไล่ curve curve มาก็จะเล่นได้ทั้งหมดสามแบบ สองแบบเลยเนาะอ่ะจะมีเป็นแบบคอยคู่ นี่คอยคู่ แต่ถ้าจะเล่นคอยเดี่ยวก็จะต้องหันมาทางนี้แล้วอีกข้างหนึ่งก็จะปิดไปเลย ส่วน drip tip มากับ drip ขนาดแปดหนึ่งศูนย์นะฮะนี่ จะเป็นแบบว่ายาวๆมาหน่อย นี่นะ แหมสวยจริงๆ โอ้ยใส่ยาก อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูโมลวดใส่สำลีแล้วมาลองสูบกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบตัวนึงนะเอาไป อ่ะเรียบร้อยครับหลังจากเราโมลวดใส่สำลีแล้ว อ่าเห็นไหมโคตรลั่นเลยอ่ะนี่ขนาดแบบว่าผมโมกากๆนะผมใช้อ่าอันนี้เป็นบิวเอเลียนอ่าไมโครเอเลียนแกนสามพันห้ารอบ ผมจะดูดอยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์ อ่ะ แป๊บนึง โอเคมาละนี่นะ ลั่นผมบอกให้เลยแล้วเดี๋ยวมาดูฟิลกัน คืออย่าเอาไปเทียบกับงานโคนนะฮะมันคนละระดับคนละราคาโอเค อาจจะเหมือนจริงอาจจะแบบโอ้โหแบบทำมาโคตรโคตรเหมือนเลยเอาเอาง่ายๆถ้าเกิดคนไม่รู้จักอะ แล้วไปหลอกขายอย่างเงี้ยแล้วบอกของแท้เชื่อนะเพียงแต่ว่า วัสดุหรืออุปกรณ์อ่ะเนี่ยผมขนาดผมใส่ลวดอันเนี้ย ศูนย์จุดหก นะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้หนาไปมากกว่านี้เลย อันเนี้ยร้อนชิบหายเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลอง VITAL ก่อน VITAL งานแท้ หนึ่งร้อยวัตต์เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ควันมันเยอะอยู่แล้วฮะพวกงานแท้เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง เท่ๆหน่อย เอามา ได้ยินเสียงนะ เปรี้ยอย่างนี้เลย มีใครเห็นทางกลับบ้านกูมั่งเนี่ย เรียกได้ว่างานนี้ไม่ต้องพูดเยอะฮะทุกคนเห็นกันจากสายตาแล้วไม่ว่าจะเป็น ความลั่นของลวดความลั่นของอะตอมที่มาพร้อมกับ วัสดุอย่างดีตัวนี้นะฮะผมไม่แปลกใจเลยที่สมัยนั้นเขาขายกัน สามสี่ พันคุณดูดิฮะของแท้เนี่ย ขูดให้ตายอ่ะแต่ไปทำเลย นานๆทีเราได้ของดีๆมา ไม่ต้องพูดเยอะฮะสุดยอด ผมคิดว่ามันจะรีดกลิ่นได้น้อยกว่ารีเบิร์ดด้วยซ้ำนะเพราะว่าเคยดูดตัวโคนแล้วเนี่ยไอเราก็ลืมไปว่าขนาดเราเป็นนักรีวิว กากาคนหนึ่งเราก็เล่นบุหรี่ฟ้าสูบหลายตอมมาเยอะ ก็ไม่คิดว่ามันจะลั่นจริงๆมันกลับลั่นกว่าเจ้าไอ้ลั่นกว่ารีเบิร์ดแน่นอนอยู่แล้วฮะเนื่องเนื่องจากบางทีไม่มันก็เกี่ยวฮะตอมแต่ว่าเนื่องจากอโพแนวอโพคาลิป แนวเอ่อ VITAL อะไรเงี้ยเขาจะใส่ลวดเป็นแบบอย่างนี้ถูกไหมอ่าแบบเนี้ย ทำให้เราอะตัดลวดได้สั้นกว่าแล้วผมจะชอบเอาลวดชิดเสานะไม่ใช่ เอาลวดชิดเสาไม่ได้ชนเสานะ เดี๋ยวไปโมกันผิดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมานี่ผมอีก เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเติมยาทิ้งไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมมาลองอีกตัวหนึ่งให้ดูอีกตัวหนึ่งผมก็เพิ่งใส่ลวดใส่สำลีเหมือนกัน แต่ว่าจะให้ดีเท่าฟิลงานแท้ไม่ได้หรอกครับดูราคามันด้วย อ่ะนี่อโพนะงานโคนหนึ่งหนึ่งเหมือนเดะเหมือนมากผมบอกเลย ใครที่ผมไม่รู้ว่าผมลบไปแล้วหรือยังนะไอคลิปเจ้าอโพคาลิปตัวงานโคนเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยหลี่รูลมอะไรทุกอย่างเหมือนกันเลย อ่ะประมาณนี้นะ นั่นอยู่เนาะ อันนี้เหลือสักแปดสิบพอ ไม่ใช่ฮะ มันเย็น ผมไม่ค่อยชอบสูบเย็นๆ แต่ว่าเอามาตัดเลี่ยนเฉยๆ อ่ะ นี่ อโพคาลิปงานโคน อ่ะ มาดูกัน สวยดีเหมือนกัน เสียดายเนาะ ไม่มีขายแล้ว หมายถึงแท้นะ งานแท้ <laughs> เอามา เรียกได้ว่าควันอะแทบไม่แตกต่างเลยนะครับ ควันเนี่ยแทบไม่แตกต่างเลย เพราะว่า เอ่อ แป๊บนึง เพราะว่าเนื่องจากฟิลรูลมอ่ะเขาบิ้วมาเป็นแบบว่าเหมือนกันเลย แต่ผมบอกไว้เลยร้อน ร้อนชิบหายเลย เนี่ยแทบเหมือนกันทุกจุดเลยฮะ แต่พอมาดูด้านล่างเนี่ย อ่ะ เห็นไหม แตกต่างกันละ ตัวนี้น่าจะมากับหมุดเงินแท้นะฮะ มันแพงด้วยหลายๆอย่างวัสดุ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนสแตนเลสธรรมดาอะไรเงี้ย เนี่ย Immortal จะมี serial number ครบ อืม ดูโห ผมบอกตรง หรือถ้าใครอยากจะสั่งซื้อแล้วแบบไม่แน่ใจว่าของแท้ของโคลนมาสอบถามที่ทางช่องผมได้นะฮะ พี่ๆน้องผมให้คำตอบทุกคนเสมอ อ่า วันนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วว่าตัวโคลนตัวแท้อันไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ย ก็คงไม่ต้องพูดเยอะฮะ เห็นไหม มันเหมือนกันมากอ่ะ เพราะฉะนั้นระวังนะฮะ เจอพี่ที่เขาแบบ เอ่อ ใจดีหรือว่าตั้งใจมาขายจริงๆ เราก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าอันนี้ผมยอมรับนะ ทีแรกผมก็ไม่ได้โทษอะไรพี่เขาหรอก ผม ผมแค่แบบ อ่ะ วัดใจไปเลย ในเมื่อราคานี้โกงคือโกงไปไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย เกือบสองเท่านะฮะ ผมบอกก่อน จะไปเทียบกันมันไม่ได้หรอก อ่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มาทำมาดูให้ชมแล้ว ว่างานแท้งานโคลนมันเป็นยังไง แล้วก็ทำไมผมถึงไล่หาตัวนี้ ทำไมคนเขาถึงไล่หากันก็รู้คำตอบแล้วฮะ โอ้ คุณภาพคุณค่าจริงๆฮะ จากการเก็บ รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยจะออกมาประมาณ ห้าหก ปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวอโพหรือตัวตัวนี้อะไรเงี้ย ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะ สำหรับผมก็ขอให้พี่พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า มาแรงด้วยความห่วงใยจากทีมงาน MeeN Siam Vape สี่สิบแปด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไร อ่า อย่าลืมกดซับกดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาไป